เบิ่งหน้าทงนี้ด้วยพี่น้อง เอ่อแต่กองามงามเลี้ยงกันเป็นแถวเลยบ่แม่นเขาเจ้าดำนี่นี่ เขาเจ้าใส่รถหยอดเอาหยอดบ่แม่นหยอดเป็นเม็ดนะเป็นเม็ดข้าวเลยหยอดไปไม่ใช่หยอดแบบแบบเอากล้ามาหยอดนะ งามงามพี่น้องพี่นาคอยก็สิหยอดเอาแบบนี้แหละ หลังสงกรานต์ช่วงเดือนเมษาปลายเมษา งามงามพี่น้องเป็นเหตุคือเข้าเจ้าอยู่ เบิ่งหน้าทงนั่นเด้อพี่น้องทงทงตรงกันข้ามนี่มาที่เที่ยวเที่ยวทงไฮทงหน้ามาเที่ยวทงไฮทงหน้าเข้าเจ้า บ่เป็นหน้าเจ้าของดอกฟังเนี่ยไปเบิ่งเขาเจ้าปลูกข้าวไหม เขาเจ้าบ่ได้ดำเอาแบบนั้นเด้แต่ว่าบ่ได้บ่ได้ใส่เครื่องเอ่อรถแทรกเตอร์ เอ่อปลูกแต่เขาเจ้าใส่เครื่อง ข้ามไปบ่ได้พี่น้องอยากขับข้ามไปเบิ่งอยู่ อยากข้ามไปเบิ่งอยู่โหมีข้องกัน เบิ่งดู <laughs> เดี๋ยวซุ่มตัดหญ้าก็ตัดไปอย่างนี้ เขาเจ้ากล้าปลูกกล้าในกระบะอะไรก็มาหยอดหยอดเอา เนี่ย รถนี่น่ะเป็นรถรถ รถไถนาเนี่ยเลยพี่น้องรถไถนาเดินตามเลยก็มาปรับมาปรับ มาปรับประยุกต์ ใช้ในการปลูกข้าว โอ้เขาจะเฮ็ดเป็นเนาะเบิ่งเนี่ยพี่น้อง ไปดู บ่มีหม่องไม่มีทางข้ามไป เบิ่งก็เยาปลูกเขาพี่น้องปลูกเขามาเป็นดำเอานี่ใช้เครื่อง เอ่อรถไถเดินตามเนี้ยประยุกต์เอาแล้วก็เอา เอากล้ามาปลูกปลูกปลูกเอาใส่กระบะแล้วก็ให้มันหยอดหยอดไป มาเดินดูเลาะทุ่ง เลาะทุ่ง แต่พื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ค่อนข้างที่จะลุ่มกว่านา เอ่อนาของแอดอยู่ที่ตีนเขาทางโน้นตรงโน้นมันจะมันจะสูงหน่อยนึง ฝั่งนี้มันจะลุ่ม น้ำก็ดี อย่างที่บอกเมื่อกี้แหละครับผมนาตรงนี้เขา ใช้รถหยอดเอาเขาจะไถแล้วก็หยอดแห้งอ่ะ หยอดเมล็ดแห้งอ่ะ ไม่ใช่หว่านนะหยอดหยอดหยอดใช้รถแทรกเตอร์นี่แหละใช้เครื่องมือหยอดตึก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 ไป แล้วมันก็จะออกมาเป็นแถวเป็นแนวแบบนี้แต่กอดีครับผม งามปีหน้าก็อย่างที่บอกได้แหละอยากจะลองปลูกแบบนี้ โอ้ยไม่มีทางข้ามไปเลยไม่มีทางข้ามไปเลยพี่น้องเอ้ย ถามลุงลุงลุงคนนี้ก็จะบอกจะมีที่ข้ามไหม โอ้ยมีคลองกั้นอ่ะมีคลองกั้นข้ามไปไม่ได้ มาดูพี่น้องดูเขาดำนาใช้เครื่องดำนาแบบนี้ ไม่ไปรบกวนเขานะไม่อยากไปรบกวนเขาแต่ว่าจะถ่ายอยู่อยู่ไกลๆแบบนี้แหละ โอ้น่าสนใจพัฒนาอีกแบบหนึ่งไม่ต้องใช้ เอ่อรถแทรกเตอร์มีรถแทรกเตอร์ก็ก็ปลูกได้แต่นี้เป็น เป็น แบบเดินตามปลูกข้าวเดินตาม โหทันสมัยมากเลย สวัสดี โอ้สุดยอดเลย ดีจังเลยเดี๋ยวสิ ก็ทำแบบเนี้ย โอ้แสดงเขาเพาะกล้าเป็นกระบะกระบะมาแบบนี้ ดูเขาทำ แปลงนี่กี่กี่วันแล้วเนี่ยกี่วันแล้วเนี่ย แปลงนี่นะ หรือว่าทั้งหมดเนี่ย สองวันโอ้โห เขาคิดเขาคิดไร่เท่าไหร่ ฮะ ไร่ละพันสามเนาะ แต่ว่ามันต้องไปต้องเอาอะไรนะเอา ไร่ละพันสามในการปลูกแบบนี้ก็ถือว่าคุ้มอยู่นะ คุ้มอยู่นะผมว่านางข้าวมันจะงามเนาะ ข้าวมันจะงามนะ ข้าวมันจะแตกกอดีแต่ว่าเขาบอกว่าโอ้ดูดิ โอ้นี่เดี๋ยวขอดูดูก้าเขาแบบนี้นะเขาบอกว่ารับจ้างไร่ละพันสาม ไร่ละพันสาม อืม ไร่ละพันสามแต่ว่าต้องเอาเม็ดข้าวให้เขาเขาจะ เขาคงจะมีกระบงกระบะปลูกหว่านข้าว หว่านกล้าเนาะเตรียมกล้าในกระบะแบบนี้แหละ โอ้ย พัฒนาการในการปลูกข้าวของคนไทยก็ไม่ธรรมดานะเดินเลาะเดินเลาะก่อนเดินเลาะก่อนครับ เออเขาจะเตรียมกล้าเดี๋ยวนี้แหละครับผมกล้าเขาเตรียมแบบนี้ดูดูรากโอ้โห รากของกล้าข้าว ต้นกล้าข้าวก็บอกว่าทั้งหมดในสองวัน สองวัน สองวันในการปลูกแบบนี้สองวัน เดือนไหนเดือนเดือนเดือนมิถุนาและปลายมิถุนา โอ้น่าจะเป็นช่วงเวลาที่เขาปลูกข้าวแบบ อ่าปลูกดำดวนด้วยมือหรือว่าดำด้วยเครื่องแบบเนี้ย ที่เป็นแบบแทรกเตอร์ก็มีนะเป็นรถแทรกเตอร์ก็มี ลอดทุ่งดูเขาดำดำนา ก็อย่างน่าสนใจมากเลย เดี๋ยวดูก่อนทำไมเขาหยุด น้องก็หยุด เมื่อกี้ขอเบอร์เขาไว้ไว้แล้วเขาเอาเบอร์พ่อเลี้ยงให้ แล้วไปจะไปช่วยเขาดำนาดีไหมเนี่ย <laughs> มันจะมีตัวเขาเรียกว่าเหมือนลอยๆอ่ะเขาจะลอย ทุ่นเขาเรียกทุ่นอ่ะทุ่นเห็นไหมทุ่นอ่ะ มันจะทำให้ตัวช่วยในการลอยตัวในการแล้วก็แทรกเตอร์เป็นเป็นล้อแทรกเตอร์เล็กๆนะมันก็จะหมุนไปข้างหน้า ปลูกข้าวสมัยนี้ก็ทันสมัยมากเลย นี่แหละครับทันสมัยพัฒนากันไปจริงๆแล้วการปลูกข้าวถ้าต้องการ ผลผลิตที่ดีก็ต้องดำเอาเราไม่มีเวลาดำเหมือนทุกทุก เหมือนสมัยก่อนนะคนดำนาสมัยสมัยนี้มันน้อย ต้องอะไรเอาแบบนี้แหละ ได้ผลผลิตดี เออแล้วก็ใช้เวลาไม่มาก เงินถึงพอครับทุกคน ตรงนั้นกับป้าๆสองคนก็กำลังจะดำนา ดำด้วยมือเอ๊ะทำไมใช้ เอ่อดำแบบนี้ทำไมต้องเอาใช้มือดำ หรือว่าซ่อมในส่วนที่มัน มันห่างเกินนะ ลองเข้าไปดูสิ ผมมามาดูนาผมนาผมอยู่บ้าน บ้านแม่สุข เห็นแบบนี้ก็เลยเข้ามาถ่ายรูปเอาไปลงช่อง <laughs> ให้ช่วยไหม
ไม่เป็นไรค่ะ
ไม่เป็นไรเนาะ ว่าแต่มันง่ายเนาะมันง่ายเนาะเราไม่ต้องแบบ
หรือว่าจะทำ
ไม่ต้องไปตกกล้าแบบ แบบเขาเรียกอะไรอะตกกล้าในในนานะเอา
นี่เพาะเป็นแผงค่ะ
ตอนเพาะเป็นแผงเป็นแผงเลยนะ ผมว่าเออมันก็ดีนะแบบเนี้ย
มันจะมีถาดมันจะมีถาดก้าค่ะ ถาดก้าเพาะ
อ๋อ เขาก็เขาก็เอ่อเพาะในกระบะเหรอ
ค่ะ มันมีถาดถาดสี่เหลี่ยมอะค่ะ
อ๋อ โอ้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  กี่ไร่นี่ที่บอกว่าสองวันน้องก็บอกว่าสองวันน่ะ สองวันนี่สองวันก็บอกกี่ไร่นะ ห้าหกไร่ได้ไหม
รวมนั่นเป็นประมาณเก้าถึงสิบไร่อะค่ะ
โอ้โอ้ตรงโน้นถึงโน้นเลยนะ
เพราะว่ามาถึงสี่สี่ สี่ถึงสามไร่ไปแล้วค่ะ
อ๋อ อ๋อ โอ้โอ้ เหลือตรงนี้ โหทั้งหมดนี้สองสองวันนี้ถือว่าไวเหมือนกันเนาะ
ประมาณเจ็ดถึงแปดไร่ได้ค่ะ
อ๋อเหรอ
พรุ่งนี้คงไม่เต็มวันคงตื่นเช้าหน่อย
อืม วันนี้ไม่เต็มวัน โอเค
เพราะว่ารถเดินตามนี่วันหนึ่งดำเดินได้ประมาณห้าถึงหกไร่แต่วันนี้มาสายหน่อย
เหรอ แล้วนี่มาแต่เช้าเลย
ถ้าวันไหนมาเช้าๆนี่ก็จะได้วันหกไร่
อ๋อเราต้องเราคนก็ต้องตามเก็บงานอีกทีหนึ่ง
ค่ะ
อ๋อ
มีมุมมั่งดูตะเวนให้เขามั่งค่ะ
อ๋ออ๋อ โอเค เอาโอเคขอบคุณครับผมไม่รบกวนละ
ค่ะ
นาแปลงนี้ก็บอกว่าเสียเกือบเจ็ดเอ่อเจ็ดแปดไร่อ่ะ เจ็ดแปดไร่เนี่ยใช้รถ ใช้รถปลูกแบบนี้นะเขาบอกว่าใช้เวลาสองวัน ใช้สองวันเพราะวันหนึ่งก็ จริงๆวันหนึ่งก็ประมาณ ห้าถึงหกไร่จากพี่เขาบอก เอ่อเมื่อกี้นะแต่ว่าคนก็ต้องตามมาเก็บ เก็บเขาเรียกเก็บงานนะ ตามมุมตามอะไรพวกเนี้ย เพราะรถพวกรถอันเนี้ยมันจะเก็บไม่ได้ แต่ว่าหลักๆก็คือว่าห้าไร่ต่อต่อวันเขาก็สามารถทำได้นะปลูกได้ห้าไร่ต่อวัน ขอบคุณมากนะครับสำหรับคลิปนี้เจอกันในคลิปต่อไปครับผมหลังจากมาเที่ยวชมทุ่งไร่ทุ่งนาวันนี้ก็ได้เวลากลับเลยครับผม ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์นะครับผม